ด้วยกันนะครับ มีไลฟ์วันแรก นะครับชมการแสดงของคณะสิงโต แล้วก็คณะมังกรทองรวมไปถึงคณะเอกอนะครับ จะขึ้นดีดีนะครับสำหรับสิงโตดอกเหมยนะครับ เอาละครับ ขึ้นไปแล้วนะครับเสียงปรบมือกับนักแสดงด้วยนะครับ1 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะได้ชมการแสดง ชุดแบบนี้นะครับ มีเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับสำหรับ นักแสดงนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ความหวาดเสียวความตื่นเต้นนะครับอยู่ต่อหน้าท่านแล้วนะครับ ใครที่เป็นโรคหัวใจก็นะครับ อย่าลืมหยุดยานะครับ เพราะว่ายังจะมีหวาดเสียวกว่านี้นะครับ สิงโตดอกเหมยนะครับ ถือว่าเป็นการแสดง ที่ เรียกได้ว่า จัดอยู่ในประเภทกีฬานะครับ มีการแข่งขัน ทั่วประเทศนะครับ สำหรับสิงโตดอกเหมยนะครับ รองลงมาก็ประเภทอาเซียนนะครับ แล้วก็ ประจำจังหวัดนะครับ ที่ท่านเห็นในการแสดงอยู่นี้นะครับ เป็นลูกหลานของ ศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดินทางมาทำการแสดงให้พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมได้ชมกัน วันนี้ก็ไปแห่อวยพรนะครับ ตามห้างร้านต่างๆนะครับ ทั้งวันกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับความสวยงามความตื่นเต้นนะครับ อยู่ต่อหน้าของท่าน อันนี้เขาเรียกว่าสั่นสู้นะครับ ไม่ใช่ว่าสั่นถอยนะครับ จะโดดต่อหรือไม่โดด ผู้เล่นบอกว่าสิไปต่อหรือพอส่ำนี้ว่าซั่นเด้ เอาละครับ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับ และแล้วไปแล้วครับ ถึงเสาสุดท้ายนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับ เป็นอีกคณะนะครับ ที่น่าชมกันเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่าความหวาดเสียวความตื่นเต้นนะครับ เกิดขึ้นได้ทุกเวลา เพราะฉะนั้นนะครับ ห้ามกระพริบตานะครับ จับตามองกันทุกเสี้ยววินาทีนะครับ
นะคะ ก็ใส่ไฟเลยนะคะ ก็โด่งดังนะคะ ในการม้านี้นะคะ
ตอนนี้สิงโตกำลังหาทางไปคาบดอกเหมยนะครับ ของเรานะครับ อาซิมของเราก็เอาใจช่วยนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ กับอาแปะนะครับ ฝั่งนะครับ อาแปะบอกว่าโดดเลย ว่างั้นนะครับ อาซิมบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไป วันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ เพื่อพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมโดยเฉพาะนะครับ สงสัยสิงจะนอนหลับนะครับตอนนี้
ก็ ให้ การควบม้า
แล้วก็คาบดอกเหมยได้นะครับ จะคายออกมาไหมครับ หรือว่ากลืนลงไปเลยนะครับ ถ้าคายออกมานะครับ ถือว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ รวยๆ เฮงๆ นะครับ อาซิมบอกว่าขอคืนว่างั้นครับ คายออกมาแล้วนะครับ
มาค่ะ ก็ตัวแล้วนะคะ ก็ออกมาเป็นคู่ นะคะ อนะคะ
ดูนะครับ สิงโตจะให้ดอกเหมยอาซิมกับอาแปะหรือไม่นะครับ และแล้วก็คายออกมานะครับ อาซิมได้นะครับ ถือว่าเป็นความโชคลาภนะครับ ถ้าคายดอกเหมยออกมานะครับ ใครที่ได้ไปก็จะรวยๆ เฮงๆ นะครับ ทำมาค้าขายร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือกับนักแสดงอีกสักครั้งครับ การแสดงชุดสิงโตดอกเหมยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะได้ชมการแสดงชุดนี้นะครับ หาชมหาดูยากนะครับ ก็นครพนมได้ชมกันนะครับ ในงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหมื่นนะครับ ประจำปี 2565 นะครับ ระหว่างวันที่ 22 20 นะครับ ทดสอบ 1 2 โอ้ ไมค์สกัดดาวรุ่งนะครับ 22 ถึง 27 นะครับ สำหรับท่านใดที่จากภารกิจการงานนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ทุกค่ำคืนหรือว่าทุกวันนะ กรรมการของศาลเจ้าพ่อหมื่นนะครับ สมัยที่ 69 นะครับ ได้อัญเชิญนะครับท่านออกมาตั้งประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนม แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ได้กราบไหว้ขอพรนะครับ ทุกวันทุกค่ำคืนนะครับ ตลอด 7 วัน 7 คืนกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นะครับแต่ละคืนนะครับ ก็จะมีงิ้วนะครับ ให้กับท่านได้ชมกันทุกค่ำคืนกันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ฝั่งทางซ้ายมือของผมนะครับ ซ้ายมือของเวที